หมอนทองวิทยาครับสอง แผนแค่ในพื้นที่สองครับยังสมบัติเกินเสมอกันที่สองประตูต่อสอง แต่ต้องชมครับทีมผู้ฝึกสอนครับแพ้กันไปได้ดีถือว่าทำเกมมาได้ดีครับมาในเรื่องคู่ชิง ก็พยายามจะโยกพยายามจะเต็มมาที่หมายเลขสิบสองครับนี่เจ้าเปาครับแพทศิวะสวะ ก็จะตัดเข้ามาใน ไหลมาให้เพื่อนมาดูครับซ้ายมหาเสน่ห์จะทำงานอีกหรือเปล่าครับเตะขึ้นเกมประกาศขวาพยายามจะโยกซ้ำจะตัดเข้ามาในยังอยู่ที่หลังทีมงานครับเลาะไม่ดีพานกรพานกรไปไม่ได้แต่สุดท้ายบอลหลุดออกข้างสนามไป ครับจังหวะนี้บอลยังอยู่ที่หลังทีมงานครับพยายามจะโยกพยายามจะเดินพยายามจะแตะยัดตัดเข้ามาในเหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้พี่ขอเหลี่ยมนี้พี่ขอบาลอสบาโซโอ้โหยังอยู่ไปต่อ อ่าดูจังหวะนี้บอลแล้วก็ยังอยู่ที่ทีมงาน โอ้โห เกือบงามไส้หมอนทองครับยังอยู่ไปต่อ อยู่ดีๆตัวนี้ก็บอลยังอยู่ที่ทีมงานโอ้เซนแอนโทนีผมยอมชมผู้ฝึกสอนจริงๆยอมชมใจเลยครับแก้เกมมาดีได้ดีเกินครับแม่ โอ้โหยังพยายามจะตัดยัดเข้ามาได้ก็ไม่ดีพอครับบอลโดนเยอะทิ้งออกไป แต่ดีๆเกมก็ครับหมอนทองใครๆก็อยากจะล้มใครๆก็อยากจะคว่ำเดี๋ยวมาดูครับสำเร็จได้ไม่ได้เดี๋ยวมาดูครับถ้าเสมอในเวลาจุดโทษเลยครับไม่มีต่อเวลาพิเศษใดๆทั้งสิ้น ผู้รักษาประตูทั้งสองคนเนี่ยผมมองแล้วเนี่ยในสายตาของผมจะได้ทั้งคู่ มา ฮะฮะเฮฮะ เอามาที่เขาไปรุ่น ตีขึ้นเกมประกาศซ้ายพยายามจะไปไหลมาไอ้คนตียัดเข้ามาในเอามาดิครับบางแคมตีขึ้นเกมประกาศขวาไหลมาตอนนี้ตีมาสารวุฒิขึ้นมาในมาแล้วซ้ายมหาเสน่ห์ไม่ได้ครับบอลลงไป หมายเลขเจ็ดครับลงไปครับสารวุฒิมาถึงครับหรือว่ากาเฟ่ ก็จะได้เป็นลูกเล่นจะไปทีเปิดตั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 ดแล้วสับมาด้วยขวาสวนแล้วสวนแล้ว ถ้าไม่ออกมาวัชราคร มีหงายเหมือนกันครับโชคดีครับยังอยู่ไปต่อมาบักแทนโอ้ไอ้แทนแม่ไม่ได้ดีนัดชิงไอ้ฮานี่แล้วไหลมาพับไปหนึ่งทีมาอยู่ที่บ้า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 อย่างอยู่ อย่างอยู่ไปต่อครับจากวันนี้ครับบอลมาเล่นหนึ่งทีมาบริสิทธิ์ว่ายังไงจังหวะนี้ครับ โอ้นี่ครับต้องชัดเจนครับผู้ตัดสินที่ไม่ได้ครับผู้ชิงครับนี่ท่านอาจารย์วุฒิครับนี่ วันละนนท์ครับ โอ้โห ครับ คนละทีสองทีครับ ถ้ามองไปถึงจุดโทษ ผมมองผู้รักษาประตูทั้งสองท่านนี่น่าจะได้เซตบอลเดียวกันครับ ถือว่าได้ทั้งคู่ครับแต่ว่าเวลายังเยอะอย่าเพิ่งนำศพทหารครับ สี่ทีมอย่าเพิ่งเดินทางกลับไปไหนนะครับนะอย่าเพิ่งเดินทางกลับไปไหนนะครับมีรางวัลนะเซอร์ไพรส์อยู่นะฮะมีรางวัลเซอร์ไพรส์อยู่อย่าเพิ่งเดินทางกลับไปไหนนะครับ แต่ก็ตอนนี้ครับจะเป็นลูกเล่นกันไปทันทีครับเอาครับมาระเบิดตัดยัดเข้ามาในไหลไปเพื่อตัวนี้ไม่ดีพอครับบอลจะได้ยังไงในทีแต่วันนี้ก็บอลยังตั้งต้นอยู่ที่ผู้รักษาประตูครับวัชรกรบำรุงศรีตียัดตัดเข้ามาในมันพยายามจะโยกพยายามจะแต่งพยายามจะยัดเข้ามาไหลไปเพื่อจะนี้มาตะลุดมาถึง เอาเลยไปไม่ได้เอาบอลอยู่นี่ไอ้หนูเออ สารวุฒิมาถึงครับหมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดตัดเข้ามาเอาเลยครับผู้รักษาประตูขึ้นแน่ครับทั้งคู่เดี๋ยวดูผู้รักษาประตูทั้งคู่ปล่อยอาวุธแน่ครับมาว่าครับผมว่าคู่นี้ไม่จบได้เวลาแน่เลย เหลือจะเชื่อหัวจะปวดทั้งสามประตูต่อสองครับ โอ้ยครับเอาแล้วครับนกหวีดมาแล้วมาทีนี้เอาแล้วเว้ยมาแล้วว่าหมอนทองหมอนทองเอจะอยู่หรือจะไปครับมาถึงจังหวะนี้ครับบอลยังอยู่ที่ทีมงานครับพยายามจะโยกพยายามจะเติมพยายามจะเติมมาที่สารวุฒิสารวุฒิมาถึงพยายามจะโยกมานี่คือเด็กก็ปักแทนยัดเข้ามาในชิงชิงแชะชิงแชะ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 ปั๊บปั๊บอย่างโยกไปต่อของใครเกมที่เราไป โอ้โหครับกองเชียร์ทั้งสองทีมครับมามันแน่นอนตอนนี้นี่เป็นหมอนทองเงียบไปหน่อยหนึ่งครับมาแล้วจังหวะสุดท้ายโดยเกมทิ้งออกไป โอ้โห มาแล้วเว้ยมาแล้วว่ามาแล้วเว้ยมาแล้วว่าไม่เป็นผลครับตรงนี้ไม่เป็นผลครับไม่สัมผัสใคร เดี๋ยวนี้ครับบอลจะเป็นลูกเล่นกันไม่ดีเปิดจะตัดเข้าไปก็ไม่ได้ครับแม่ บาลอสมาโซครับดี ยิงทะลุทะลวงแต่รอบชิงครับยังจืดยังชื่อมาอีกหนึ่งทีหรือว่าอาจารย์สกลไม่มาเองหรือเปล่าไม่รู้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 ไม่ชี้ไม่บอกใครไม่รู้ไม่ชี้งองอแย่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 โอ้โห ไปที่จังหวะนี้ครับบอลยังที่ในทีมงานครับแต่ละวุฒิมาถึงสลาสลาสลาวุฒิไหลมาเลยจังหวะนี้ครับบอลวุฒิมาถึงขึ้นเกมประกาศซ้ายไม่ดีพอครับบอลดรอปไป เจ็บไหมเจ็บนอนเจ็บนอนเจ็บนอนเลยครับเจ็บนอนเลยครับแพทย์สนามเชิญแพทย์สนามหนึ่งคนเชิญ ไหวไม่ไหวครับเช็คก่อนครับเช็คก่อนเลยครับนะผู้ชิงเนี่ยไอ้สมศักดิ์ศรี โอ้โหเซนเอ็นโทนี่ครับ ผู้ฝึกสอนครับท่านติอยู่สุขกับท่าน สร้างสรรค์สารการุณครับแม่ เจอกันมาสามสี่รอบแต่ไฟนี้ทำทีผมบอกจากใจดีมากแล้วเกียรติทิ้งออกไปครับเอามาอีกทีครับหมายเลขเก้าครับจะเล่นกันมากับกีตาร์ประสิทธิ์ ยัดเข้ามาในซ้ายซ้ายทำงานไป อยากลงไปต่อครับ ตื่นเต้นและเร้าใจสุดๆครับผู้ชิงโอ้ยครับและใครจะอยู่ใครจะถอยแต่วันนี้ก็บอลหลุดออกไป เอาเลยครับวัชรพรบำรุงศรีหรือว่าเจ้ากันครับผู้สาประตูครับต้องดันแน่ครับพอไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับหมอนทองมามาครับสิบนาทีแบบนี้ต้องกลับมาสู่เกมลูกที่สามต้องมามาไม่มาไม่มาครับบอลหลุดออกข้างหลังไป เดี๋ยวนี้ก็จะมาเป็นเรื่องกันไปดีเดี๋ยวนี้พยายามจะเปิดตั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 ดแล้วก็เหลือเอาเลยครับเดี๋ยวนี้จะเริ่มเปลี่ยนตัวครับหมายเลขหกธนกรลงมาบ้างครับแม่ ส่งเล็กๆส่งเล็กๆแล้วเสยเสยเคลียร์เสยเคลียร์เสยเคลียร์เคลียร์เสย แล้วก็เป็นเล็กๆกันไปในทีครับมา โอ้โหครับมาดูครับจังหวะนี้ครับเซนแอนโทนีชุดปราบเซียนชุดปราบเซียนหมอนทองได้ไม่ได้เดี๋ยวมาดูนะบอลลูกไป ครับจะเป็นลูกเล็กกันไปทีครับมาดูจังหวะนี้ครับบอลแล้วขึ้นโยกยัดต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 ัดเข้ามาเหลี่ยมนี้มามาร้อนมาซ่า เรียก ลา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 ครับมาลามาซ่ามาโซ โอ้ยยังสุดปันครับกูทีละเลิกครับโอ้ยครับคนละทีสองที โอ้โหครับใครพลาดถือว่าเชยใครพลาดถือว่าพลาดถือว่าเรียกมันมันเดี๋ยวย้อยมาดีๆไหลเข้ามาในแล้วเคลียร์มาลูกที่สี่เป็นของใครมาดูลูกที่สี่เป็นของใครซ้ายมาหากันที่มาดีๆอย่างนี้วันนี้ที่ในทีมงานครับมาจะเราที่เกมกับขวาซ้ายมือครับมาที่ธนกรธนกรยัดตัดเข้ามาในยัดเข้ามาแล้วบาโซไม่ถึงบอลลูกข้างหลังไป โอ้โหครับสุดยอดดูดูตรงนั้นครับแพทย์สนามเชิญวิ่งเลยครับแพทย์สนามเชิญเชิญเลยเชิญเชิญครับเชิญ โอ้โหขอขอบคุณครับทีมงานสสสสคลครับกีฬาเป็นยาพิเศษครับแพร่แรงบันดาลใจให้กับชีวิตไม่ดื่มไม่เสพไม่เล่นการพนันครับโอ้ดาราฟุตบอลนั้น มีรองเท้าครับขอขอบคุณครับบริษัทครับมาโอจิขอขอบคุณครับเสื้อ เอ็ม พี วี ครับ เอ็ม พี นะ เป็นของเราทีมงานครับแกงสปอร์ต เออครับจังหวะนี้ครับจะเป็นลูกเล่นครับไปดีๆ โอ้โหครับเหลือจะเชื่อเหลือจะปวดครับเสมอกันสุดมันครับสามประตูต่อสามแล้วเปิดตัดเข้ามาในลูกที่สี่จะเป็นของใครลูกที่สี่จะเป็นของใครโยกโยกมาแล้วมาซอก แช่แวบแช่แวบแช่แวบเอามาของเขาของเรายังไม่มาทั้งคู่ครับมาดูจังหวะนี้ครับพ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 ับอย่างโยกไปต่อกินเลยแล้วก็ เรียบเลย โอ้ยครับนำทีมกันไปแล้วคือทีครับสี่ประตูต่อสาม โอ้โหครับ โอ้ยของแท้ ดูจะดีกันแทนก็อยู่ไม่ดีอย่าเพิ่งเสียสติเซตแอนโทนีดีอย่าเสียสติค่อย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 ๆก่อนจูนตัวเองใหม่ครับจูนตัวเองใหม่อีกทีบาลอนบาซะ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 เอาไว้ได้แล้วดูกันไป เซตแอนโทนีครับอย่าเพิ่งเสียสติอย่าเพิ่งเสียสมาธิอยู่กับเกม ตั้งสมาธิให้ดีอย่างเดียวคือช่วยได้สมาธิอย่าเพิ่งเสียอย่าเพิ่งเสียอย่าเพิ่งเกมมากำซ้ายแล้วก็หลุดออกไป โอ้โหครับเป็นประตูที่ค่อนข้างที่จะพันมือสีหรือเกิดจะมาโดยดี ไหลเข้ามาในธนากรพยายามจะโยกโยกมาไม่ได้ครับบอลหลุดออกข้างสนามไป ก็จะเป็นลูกเล่นเข้าไปในทีจังหวะนี้ก็หมายเลขหกครับจะเล่นเข้ามาครับเป็นน้องนะครับก้องก้องเกียรติ ก้องเกียรติเปิดตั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 ดเข้ามาตอนนี้ยังไม่ดีครับบอลหลุดออกไป โอ้โหครับนี่เลยครับขอขอบคุณครับทีมงานสสสสคลครับเอาความมันมาบังเกิดเปิดเฉิดฉายให้กับเยาวชนครับใหม่ทันทีธนากรตัวเปลี่ยนเกมลงมาใหม่แล้วไงจังหวะนี้ก็พิสิทธิ์ให้เป็นลูกฟาว ห้านาที ห้านาทีว้าไม่ถึงห้านาทีใครจะดีใครจะแกงใครจะเด็ดใครจะดวงที่หนึ่งที่สองไปแน่ครับที่เหลือคือกำไรของวันนี้ครับมา มาสายมาหาไฟซัดมาลูกนี้หลุดออกข้างหลังไป แล้วก็อย่าลืมครับเขาลิงซ้อนมีแน่ครับพุทธซอครับไปเดือนมีนาคมครับการันตีจากท่านนายกพีชหมายทีเอาพับก็ให้พยายามจะไหลพยายามจะปรุงพยายามจะแตกยัดตัดเข้ามาในยังไม่ดีพอบาลอนมาซอกบาลอนกันซอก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 อย่างอยู่ไปต่อครับแม่ เซนต์แอนโทนี เป็นอะไรสมาธิหายไปไหนอยู่ก่อนห้านาทีควบคุมเกมไม่ได้ครับอีกหนึ่งทีว่าว่าห้านาทีมีความหมายโดยเกียรติทิ้งออกไป โอ้โหไปด้วยเด้อครับไว้ดีทีเอาแบบแบบเอาแบบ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 ปาลองแบบแบบใส่โบกแก๊บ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  แก๊บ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  อ่าจังหวะสุดท้ายนี่บอลหลุดออกข้างสนามไป โอ้โหครับถือว่าสุดยอดครับก่อนลงสู่เกมเนี่ยในความคิดของผมนี่เซนต์แอนโทนีนี่จะโดนเท่าไหร่ครับแต่เล่นกันจริงๆแล้วที่สี่ประตูต่อสามนี่ถือว่าเกมไม่ห่างเลยครับ ถือเป็นคู่ชิงที่ ได้อรรถรสเหลือเกินครับมาครับอีกสี่นาที พยายามจะยัดมาจังหวะนี้ยัดตัดเข้าไปพลิกมาไม่ดีก็บอลหลุดออกไป มาถ้าลูกที่สี่มาได้เฮแน่ครับมาดูครับเซนต์แอนโทนีพีถ้าลูกที่สี่สี่มามีเฮแน่นอนครับเปิดตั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 ดโอ้โห ยังอยู่ไปต่อนั่งครับสตาร์พลนั่งครับให้คนเดียวให้หญิงคนเดียวให้คนเดียวครับให้พาวเวอร์คนเดียวเด้ออ่าก็จังหวะนี้พยายามจะเปิดตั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 ดไว้ดีบาลอนกาโซบาลอนกาโซไหลเข้าไปเขี่ยเขี่ยเขี่ยเอาแล้วถึงเวลาผู้สาประตูถึงเวลาผู้สาประตูเซนแอนโทนีมันต้องออกโลโชว์ดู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 ไปต่อ อย่างโยไปต่อ เอาเลยครับมาเปิดตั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 ดเข้ามาในดีโอ้โหบีบหัวใจเลยครับมาสามนาทีหมอทองบอกสามนาที บาลอนกันเซ่อยากเลิกเคลียร์ เดี๋ยวจะเป็นเล่นๆกันไปดีๆจะวันนี้บอลจะเป็นเล่นๆกันไปครับหมายเลขหกครับจะเล่นกันมาตอนนี้ครับก้องเกียรติครับธรรมะตีละกิส มายังอยู่อีกสามนาทียังสู้ได้เซนแอนโทนีบีมามามาโยกมามาจังหวะนี้ครับมาดีๆซ้ายบาลากาซาบาวินมาไม่มีมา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 ไม่ได้ไปครับอ่าแล้วได้ฟาวกันหรือเปล่าครับแม่ โอ้ยโหดิต้องวีดักยาโหดิโหมันทองก็ได้ ไอ้ต่อครับเสียงต้องวีมาครับเป็นลูกฟาครับเป็นหลักทีมงานครับ เอาครับเซตแอนโทนีบี เอาว่าแล้วเว้ยมาแล้วว่าเจ้านี้ครับจะได้เอาเลยครับเอาเลยครับ โอ้แล้วขอเวลานอกครับเอาเลยครับเอาขอเวลานอกครับได้ครับมา เดี๋ยวสวัสดีครับจับไปได้มาจากนี่ลูกไฟมาซะเองครับโดยแชมป์ โอ้ลูกยิงแถวสองของแกนี่เร็วแรงดีเหลือเกินดูครับแม่ ไม่ได้ครับแต่สุดท้ายได้บอลหลุดออกไป นี่แหละครับเซนต์แอนโทนีครับจะเจอลูกแบบนี้นะครับลูกไฟมหาเสน่ห์ครับซ้ายอย่างเบอร์แคมอ่าก็พยายามจะไปอ้าวแล้วยังไงสามคนไอ้มาสามคนอยากโยนไปต่อครับบ้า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 โอ้โห อยากอยู่ไปต่อครับตอนสุดท้าย โอ้จากมีโอกาสครับคนละทีสองทีมาครับนี่แหละคู่ชิงครับสมน้ำสมเนื้อสมศักดิ์ศรีสมน้ำสมเนื้อยังอยู่อีกทีบอลติดที่กัปตันบาลอสบาโซบาลอสบาโซบาลอสบาโซยังติดแม่แต่สุดท้ายก็บอลหลุดออกข้างสนามไป เออเดี๋ยวนี้จะเล่นกันไปครับบอลบาโซเตะขึ้นเกมมันจะไหลไปที่ธนากรธนากรโยกจะตัดเข้ามาในพยายามจะโยกพยายามจะเติมพยายามจะเติมนี้ยังไม่ดีบอลก็บอลยังเตะอยู่ที่ทีมงานครับหมายเลขเก้าหมายเลขเก้าครับประสิทธิ์บาคิต้ากีต้าไปไม่ได้ครับยัดที่เบอร์แคปยัดตัดเข้ามาในเบอร์แคปเบอร์แคปไปไม่ได้ครับเจ้านี้ก็บอลอยู่ที่นัทถาครครับเตะขึ้นเกมประกาศขวายัดมาที่เจ้านัทอีกทีเจ้านัทนัทถาครพยายามจะโยกพยายามจะยัดตัดขึ้นเกมประกาศขวาข้างในมีบาลอสบาลอสบาโซบาลอสบาโซบาลอสบาโซไปไม่ได้ยัดตัดเข้าไปธนกรบาลอสบาโซยังติดยังเติมยังเต็มพยายามจะจี้ขึ้นเกมประกาศขวาแล้วโดนทิ้งทิ้งออกไปเลย ก็จะเป็นลูกเล่นกันไปครับตัดเข้ามาตอนนี้ก็ไม่ดีพอก็บอลนั้นหลุดออกข้างสนามก็จะเป็นลูกเล่นกันไปหนึ่งที เดี๋ยวมาดูครับพุทธศิลป์จะให้ใครครับเล่นกันมาตอนนี้ก็บอลอยู่ที่พระสิทธิ์ โอ้พุทธศิลป์ครับให้ ในร่องน้ำสีเขียวครับเล่นกันมาแล้วตัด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 มาแล้วเขี่ยมาอะแท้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 ของแท้ของแท้แท้ว่า แล้วก็เรียบละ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 สองประตูต่อหนึ่งจากบาลอสมาโซ โอ้โหครับรวมไปแล้วแปดประตูตอนนี้ครับบาลอสบาโซดาวซัลโวสูงสุดครับได้แน่ๆครับรองเท้าจากบาโอชิ ดูตัวนี้ก็พยายามจะไหลแล้วเข้ามาในเจ้านี้พยายามจะยกจะตัดเข้ามาในและฉีดยาเข้ามาแต่นี้ก็ไม่ดีพอก็บอลหลุดออกไป ก็เจ้านี้ก็จับไปลูกเล่นเข้ามาดี ก็ขึ้นเกมประกาศฝา บอลยังติดกับอยู่ที่พระสิทธิ์ ขึ้นเกมมาจากนี้ครับบาโต โยกและตัดยัดเข้ามาในบาลอสบาโซบาลอสบาโซ อีกหนึ่งทียัดเข้ามาธนกรเหลี่ยมนี้ยังไม่ดีพอครับบอลยังติดอยู่ที่กัปตัน โอ้แข็งแกร่งเหลือเกินครับกัปตันนี่เบอร์แคมป์นัทภากรครับสกุลทิวัฒน์ เล่นแบบนี้อนาคตไกลแน่นอนครับกัปตันครับบอลตองเอ ครับจับไปลุ้นกันไปครับหมายเลขสิบ มาเฟีย เอ้า
เอ้า
ตัดสัญญาภาพมาเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
<laughs> เฮ้ยมันเข้าเข้าได้ไงวะ
อะไรครับครับนี่ครับโอ้โหครับสองประตูต่อสองเฉยเลยครับแม่ โอ้โหครับสมเป็นกับคู่จริงของแท้
ตัดแบบ งงๆอ่ะ
เดี๋ยวตัดเจ้ามาได้ไหลไปเพื่อจะที่บอลอยู่ที่ธนาคารธนาคารพยายามจะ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 ตัดเจ้ามาได้ไหลไปเพื่อจะที่บอลอยู่ที่กับฟ้าไหลไปดีไหลมาที่กับมาโตมาล้อมาโซมาล้อมาโซโซโซขึ้นมากาฝาไปไม่ได้ตอนนี้บอลกระจายตัวอยู่ที่หมอนทองเอหมอนทองเอชุดเล็กชุดใหญ่เหมือนกันชุดเล็กชุดใหญ่เหมือนกันฝีเท้าไม่ต้องพูดถึงจะตัดเข้ามาในบอลล้อมาโซยังเตะอยู่ที่ธนาคาร แต่ก็เจ้านี้ก็พยายามจะโยกพยายามจะเติมฉีดยาเข้ามาในเหลี่ยมนี้แล้วซ้ายทำงานอย่างอยู่ไปต่อครับมา บอลมันติดกับหลุดออกข้างสนามไป ครับเดินเข้าไปที่กับมาที่บาลอบาลอกันซ่า บ๊อบเขี่ยทิ้งมาถึงที่เกมประกาศซ้ายยัดที่บาลอกันซ่าบาลอกันซ่าบาลอกันซ่าไปไปในค่ำคืนแล้วพยายามจะตั้งไม่ไม่ถึงทีครับไม่ไม่ให้เพื่อนคนไทยกัปตันมีให้ไม่ให้มาให้ที่กัปตันกัปตันมาที่บาลอบาลอกัสซ่ายัดที่เกมประกาศขวามาแล้วจะตัดเข้ามาบาลอบาลอกัสซ่าทำหนึ่งทำสองซ้ายมหาเสน่ห์ซ้ายมหาไฟไปไม่ได้ครับคืนยัดมาอีกทีขึ้นเกมประกาศขวาพยายามจะปรุงธนกรธนกรขวาไปไม่ได้ครับบาลอกัสซ่ายังอยู่ครับยังอยู่ที่เบอร์แคปกัปตันซ้ายมีมีเติมมีแต่งยัดเข้ามายังอยู่ไปต่อยังอยู่ไปต่อโอ้โหยังดีเหลี่ยมนี้โอ้โห โอ้โหครับแม่ โอ้โหครับถือว่าครึ่งแรกสองสองมันครับทำเกมมาดีครับสถานที่ดียอมรับเลยครับทำเกมมาดีครับ โอ้ยครับมาใจดีแล้วเปิดตัดตัดตัดเข้ามาในเหลี่ยมนี้ครับยังอยู่ที่บาลอสมาโซยังตัดเข้ามาในซ้ายมีปรุงแต่งโอ้จาวีก็เดินขึ้นไปกีตาร์พระสิน ต้องยอมรับผู้ฝึกสอนครับของทีมงานเซนต์แอนโทนีบีครับถือว่าแก้เกมมาได้ดีครับว่าคู่นี้นี่อยู่สายเดียวกันมาครับแม่ มาอีกหนึ่งทียกตัดเข้ามาในไหลมาอีกหนึ่งทียัดเข้ามามาข้างนอกมีไม่ให้เพื่อนจังหวะนี้บอลยังติดแล้วยังไงธนกรได้จี้ได้เติมได้แต่งบาลอสมาซ่า เออจะได้อย่างนี้จะไปเรื่อยๆจะไปดีๆไปไม่ตัดไปจับกันที่เรื่องทีมงานครับ อะไรเยอะแต่ยัดเข้ามาในก็เอาแล้วดักได้แล้วเหลี่ยมดีผู้รักษาตัวขอเลยแล้วตีเร็วนกหวีดยังไม่มาเอามาขวาได้ซ้ายมีขวาได้ซ้ายมีบาลอสมาโซโอ้โห แล้วก็ ทันไม่ทันเดี๋ยวมาดูครับพิจารณาของพุทธศิลป์ เออจะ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 ไปเรื่อยๆจะไปดีๆจะไปจะเปิดจะจะตัดจะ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 จัดเข้ามาแล้วก็พักเบรกกันสักครู่